สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม Poli Z วันนี้เราจะมารีวิว vivo y02s โอเคคือ vivo y02s ที่ผมเคยใช้นี่คืออันนี้คือโทรศัพท์ อันนี้คือโทรศัพท์ลองเปิดดิ นี่คือ ทำ นี่คือโทรศัพท์นะครับ สมมติ คืออันนี้นะครับ
รถไปแล้วจะมีคนมารับเราในที่ที่เราอยู่กันเนี่ย เยี่ยมเลยมีคนกำลังมาโอ้ก็ง่ายเลยเนี่ยใช่เพื่อนต้อนรับสู่อนาคต
โอเคนี่คืออันนี้ก็
ลงบันไดเลย
นี่คือโทรศัพท์นะครับ นี่คือโทรศัพท์สวยมาก นี่เราสามารถพิมพ์กดตรงนี้ได้ อันนี้วิดีโอของผมทั้งหมดเลยนะ เอา วิดีโอแฮกบัก นี่คือวิดีโอของฉันที่ผมทำเลย นี่คือวิดีโอก็ที่ผมทำดูสิมีทั้ง อะไรต่างๆเลย มีทั้งอะไร ต่างๆโอเค ก็มีทั้ง โอเค โอเคแล้วว่า ใส่ในนี้ได้แล้ว นี่ก็คือกล้องนะครับส่วนกล้องนี้เราก็จะสมมติผมถ่าย นี่ผมจะคลิกตรงนี้ตึ๊ก คลิกเรียบร้อย ลองดูดิ ดูดิ ใช้กันได้ ต่อไปเกมที่ผมชอบเลยคือโปรปูง ผม นี่คือ สมมติ สมมติผมใช้ สมมติผมไม่ เราใช้ทั้งสองอัน สมมติว่าผมใช้เอทบอล นี่คือ มันเปลี่ยนสีได้นะนี่คือเปลี่ยนสี โอเค ดูเอา7 ฟุตดีกว่า สตาร์ทแล้วนี่คือเกมโปรบูที่ผมชอบเล่นนะครับ ลูกคิว เก็บแป๊บนึง นี่คือเกมโปรบู สมมติเราคิด สปีดอีกแรงเยอะเลยก็สปีดอูหนึ่งอีกแล้วเข้าหนึ่งหนึ่งเข้าไปเลยโอ้โหได้หนึ่งอันเข้าไป เลือกลูกลายสมมติผมเลือกลูกลายตัวเราเลือกลูกลาย หนึ่งเข้าไปโอเคสมมติ นี่คือดีมากเลยกราฟิกดูคือดีมากเลยดูดิ กราฟิกดูดีมาก สมมติโดนอันนี้ โอ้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  อันนี้คือเกมโปรปูนะครับ โดนอันนี้ลูกต่างๆ โดนลูกหมายเลข10ตึ้งเรียบร้อย โอ้โหขาดพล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 าดโอ้ ไม่เป็นไรหรือว่าก็ไม่เป็นไรสิ หรือ หนึ่งเข้าไป สมมติเฉย นะ ตัวต้องถูก ปึ้งเข้าไป โอ้ได้สองลูกเข้าไปเลย โอ้ได้ลูกโอ้โห ทำได้ ลูก ลง โอเคอันนี้ลูกลง ตรงนี้ก็ต้อง โอ้โนครับ เออ ออกไป เดี๋ยว ต้องดูลูกลาย มันก็จะมีแบบนี้ด้วยเพราะว่า โอ้ พลาด พลาดโอ้14เกินลงแล้ว เดี๋ยว โอ้ลูกขาวลง ลูกขาวลงจริง โอ้ไปชนลูกดำโอ้ได้ลูกขาวลงจริงด้วย ได้ลูกขาวลงไปจริงด้วย อันนี้วางที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาไม่อยากโดนลูกดำเพราะว่าเอา เดี๋ยวเรา ขออันนี้คลิกอันนี้เบิ้ง เออ ต้องอยู่ตรงนี้ อ้าวช็อกไปก่อนโอ้ยมันได้ลูกลงแล้วดีมากโอ้ได้ลูกลงแล้ว เรา คลิก ตรงถ้าเกิดเราอ๋อ มันบอกว่า ถ้าคุณ มิสคิวแล้ว เพราะว่าคิว ไม่เอ้ยเพราะ ไม่มีช็อคพอดีอี ได้ลงแล้ว วิธีอันนี้วิธีการกดช็อคก็คืออันนี้ อย่าให้ลูกดำลงนะ อย่าให้ผมไม่อยากเอาลูกดำลงปึ๊บเรียบร้อย สมมติผมเล่นเกมโรบ อันนี้เราดูตามวิว อันนี้คือเราต้องยกขึ้นลงคลิกลูกตรงนี้ โอ้โอ้ลูกขาวลงลูกขาวลงจริงด้วย โอเคไม่เป็นไรผมวางที่ไหนก็ได้ผมก็วางสมมติผมวางตรงนี้ โอ้พลาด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 โอ้จะชนลูกดำแล้วผมจะชนลูกดำโอเคต่อไปเขาให้เลือกรู วิธีเลือกรูก็คลิก กดตรงที่มันมีลูกศร สมมติผมคลิกตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ คลิก ตึ๊ก โอ้เกือบ โอเคครับเมื่อผมโดนลูกผม นี่ผมก็โดนไปว่าตึ๊กตึ๊กโอ้ ไม่ผมได้ลูกดำลงจริงด้วย ผม วันนี้ผมได้ผมแพ้เขาแพ้เกมนี้แต่ผมชนะ ไม่เป็นไร โอเคดูกราฟิกสวยมากเลยดูแบบนี้ นี่คือเกมโปรปูกราฟิกมันดูสวยมากโอเค เดี๋ยวลองดูโอเค ออกออกออกครับออกนี่คือผม นี่ เห็นแล้วเราก็ เอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมเอาออกไปสมมุติ โอเคแล้วก็ลองดูข้างหลังด้วยเอ้ย ข้างหลังก็ดูสวยข้างหลังดูสวยมากเลยมันเป็นสีฟ้า มันคือสวยมากแล้วข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นสีฟ้า แล้วก็สมมุติว่ามัน นี่โอเควันนี้เป็นรีวิวของโทรศัพท์ vivo นะครับโอเคขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย